ไปรูปาธรรมากันโยมสรางยังอยู่โยมสราง
ค่ะ อยู่ค่ะ
ข่านี่แปลว่าอะไร
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
ข่าอย่างเดียวนี่แปลไม่ออกนะอาตมา โยมสลางโยมสลาง คู่นี้อนุโลมะในนะอะไรกำลังเกิดโยมสรางสันนิษฐาน
รูปะ รูปากำลังเกิดค่ะ
รูปากำลังเกิดก็ต้องเป็นอะไรบ้างองค์ธรรมอ่ะ
กามรูปอสันค่ะ
กามรูปอสร
ขาเกิด
เกิด สังทยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่อะไรไม่ใช่กำลังเกิด
ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิดค่ะ
สังทยะท่อนที่สองล่ะ
ธรรมากำลังเกิดค่ะ
ธรรมาก็กำลังเกิด เราเอาองค์ธรรมเราเอาสังทยะท่อนที่หนึ่ง ไปหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะแต่อาตมาไม่บอกแค่นี้อาตมาจะบอกว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง รูปาเกิดได้แต่ธรรมาเกิดไม่ได้เนี่ยถูกไหม
ค่ะ
รูปากำลังเกิดแต่ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิดมันจึงไม่มีองค์ธรรม ไม่มีองค์ธรรมแบบนี้ก็มีองค์ธรรมอีกแบบหนึ่งก็คือ รูปาก็กำลังเกิดธรรมาก็กำลังเกิดเนี่ย สังเกตให้ดีๆนะ ไม่ค่อยยากนะสังเกตไว้ที่ยากเนี่ยคืออะไรที่ยากก็คือ เวลาสอบเนี่ย เรานึกไม่ออก นะไม่ใช่ว่า ปากกาเนี่ยมันจะเขียนไปเองแบบออโต้เราแค่จับปากกาจิ้มไปที่กระดาษแล้วมันก็เขียนไปเองลากไปเองไม่ใช่อย่างนั้น ใช่ไหม ปากกามันเป็นแค่เครื่องมือนิดเดียวนะในการเขียนให้ ออกมาเป็นตัวหนังสือ แต่ผู้ที่กำหนด <laughs> ว่าจะเขียนอะไรไม่เขียนอะไร มันคือความเข้าใจความจำของเรานะ ถ้าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะพยายามสังเกตไว้แล้วก็ อย่างที่เคยแนะนำมานะ ว่าเวลาที่เพื่อนเราอ่านเพื่อนเราเนี่ย เขาเป็นตัวแทนเราในการอ่านนะ ไม่ใช่ว่าอาตมาให้แต่คนนี้คนนั้นไม่ให้ใครอยากอ่านนี่ได้เลยนะเมื่อกี้โยมเรนูใช่ไหม โยมเรนูเนี่ยดีมากนะ ขออ่านนะใครขออ่านนี่อาตมาไม่ปฏิเสธนะ แต่ว่า ถ้ามันใช้เวลาเยอะไปอาตมาเกรงใจ พวกเราเลยทั้งหมดเลยว่าจะใช้เวลาเยอะไป เราก็ฝึกอ่านโดยปิดไมค์ไปก่อน แล้ววันดีคืนดีนะ โอกาสดีเรามั่นใจว่าเราเนี่ยอ่านได้แล้ว นะอาจจะมีผิดบ้างพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ไม่กินเวลาเพื่อนและเราเยอะเกินไปเงี้ยอ่านได้เลยนะขออ่านนะอาตมาไม่ได้ ห้ามนะ ก็ถือว่าที่ให้อ่านเนี่ยเป็นตัวแทนเราทั้งนั้นเลยนะ เอาอ่านได้ยังอ่ะทีนี้
ได้ค่ะอ่านเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน กามรูปอสันเนี่ย นะ รวมกันแล้วเนี่ย ความจริงมันรวมกามเข้ากับรูปนะ ไม่ได้รวมอสันเข้าไปในรูปนะลักษณะดังนี้ลักษณะที่มาสามภูมิแบบเนี้ย เราจะรวมกามเข้าไปในรูปเราจะรวมรูปเข้ากับกามนั่นเอง มันก็เลยเป็นปัญจะชัดๆเจนๆในปัญจนี้ไม่มีอสันนะอสันเนี่ย ถือว่าไม่ได้รวมทำเหมือนรวมแต่ไม่ได้รวมรวมนิดเดียวรวมอยู่ในเนี่ยปุสี่มีสุหนึ่งอยู่ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้รวมเข้าไปในปัญจะนะสังเกตไว้ ตรงนี้ก็ไม่ได้รวมนี่ก็ตั้งหาก นะสังเกตไว้แบบนี้ รวมในส่วนที่รวมได้นะส่วนไหนรวมไม่ได้ก็ไม่รวมนะ เอาอ่านโยมสรา
ค่ะ ยัสสะรูปายตนังอุปัชชติตัสสะธัมมายตนังอุปัชชติติ รูปายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดธัมมายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสี่เอ้ยไม่ใช่ผลเสขบุคคลสาม
สาม
ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทคณะ
อสัน อสันอสัน
ไม่แยกเหรอคะ
ก็นี่ไงนี่ก็แยกไว้แล้วมาต่อท้ายไปนี่แหละ
นะคะ
อะไรปุสีปุถุชนสี
ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของปัญจโวการปฏิสนธิจิต15เจตสิก35กัมมชกลาภ374ชีวิตนวกกราบที่เกิดในขณะแรก
สาธุ
สาธุ
จะแยกต่างหากก็ได้นะอสัน
ค่ะ
แยกได้นะ แยกเป็น สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่ง ของอสันต่างหากไปได้นะหนังสือเขาแยกหรือรวมแบบนี้
ในหนังสือ
นะฮะ
รวมค่ะ
รวมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเวลาสอบเวลาตอบเราแยกมาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะมีแยกกับรวมมันใช้กันได้แต่ว่าอย่าไปรวมผิดอย่าไปแยกผิดก็แล้วกัน อย่าไปรวมอสันบอกว่าอสันมันแอบอยู่ในรูปแล้วรูปเข้าไปในกามเป็นปัญจในปัญจก็มีอสันอยู่ด้วยมันมีไม่ได้นะอสันเนี่ยมันขันเดียวนะ ปัญจนี่มันห้าขันนะ มันรวมกันไม่ได้นะ
ค่ะ
เอาละต่อไปตาใครอ่ะต่อไปโยมสรางแล้วโยม สุมาลีใช่ไหม โยมสุมาลีใช่ไหม
ค่ะพระอาจารย์
โยมสุมาลี โยมสุมาลี อ่านคู่นี้เลยเนี่ยปฏิปุเนี่ย สันนิษฐานอะไรกำลังเกิด
ธรรมากำลังเกิดเจ้าค่ะ
มากำลังเกิดเนี่ยโอ้โหทำมามาเองนี่ ต้องมาเข้าแถวรอรับเลยนะมาครบหน้าครบตาเลยใช่ไหม
มาครบ
กี่ภูมินะกี่ภูมินะ
ใช่ค่ะ สี่ค่ะ
สี่มีอะไรบ้าง
กามรูปอสันอรูปขาเกิด
ครบเลยมาครบเลยสังสยะก็รอรับเถอะเพราะว่าสันนิษฐานทำมามาเองเนี่ย
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแจกจ่ายให้ได้เลยอ่ะ สังสยะท่อนแรกรูปาไม่ใช่กำลังเกิดไปดูในสันนิษฐานแล้วมีไหม
มีค่ะ
มีอะไร
อรูป ขาเกิดค่ะ
มีอารูปอย่างเดียวเลยเราก็ดึงไปนะเนี่ยดึงไป นะ สังสยะท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่รูปาก็กำลังเกิดพอไปดูแล้วมีไหม
มีค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีกามมีรูปมีอสันขาเกิดเจ้าค่ะ
นั่นไงเห็นไหมกามรูปอสันเนี่ยนะ กามรูปอสันลักษณะนี้นะ เนื่องจากคู่นี้เป็นอนุโลมในหลักการรวมๆเนี่ยในเวลาวิสัชนาท่อนแรกท่อนหลัง ท่อนแรกเราย่อกันว่าไงนะสะอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สะอะท่อนหลังล่ะ
สะสะเจ้าค่ะ
เราจะย่อไว้แบบนั้นนะเป็นหลักการรวมๆนะไม่ใช่ทุกคู่ที่จะมีครบตามนั้น อย่างคู่นี้เนี่ย สันนิษฐานเป็นธรรมาเนี่ยนะ ธรรมาเป็นอายตนะที่เกิดได้ทุกภูมิอยู่แล้วเรียกว่าไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่ต้อง
ใครๆก็รู้ใช่ไหม
ค่ะ
ใครๆก็รู้ ดังนั้นก็ถ้าอายตนะใด บังอาจมาจับคู่กับธรรมาแล้วก็ เหนื่อยแทน เหนื่อยแทนออกชื่อไปคนเดียวก็แล้วกันอย่างเช่น ผู้นี้เนี่ยสันนิษฐานธรรมากำลังเกิดสังทยะท่อนแรกแต่รูปาไม่ใช่กำลังเกิด นะธรรมาไม่ต้องออกชื่อไม่ต้องวิสัชนาโดยใส่ชื่อธรรมายตนะ ก็ไปใส่ชื่อของสังทยะ ท่อนแรกซึ่ง หมายถึงรูปาไม่ใช่กำลังเกิดตามนั้นเลยอรูปกานังจบเลยเห็นไหม ท่อนที่สองก็เหมือนกันสันนิษฐานยังเป็นธรรมา แต่สังทยะรูปากำลังเกิดก็สรูปกานังอย่างเดียวจบเหมือนกันไม่ต้องมีสธรรมกานังนะ ให้รู้ซะบ้างใช่ไหม ว่าจับคู่กับใคร นะ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
อ่านเลยอ่านเลย
เจ้าค่ะ ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะธัมมายตนัง อุปัชชติ ตัสสะรูปายตนัง อุปัชชติติ หรือว่าธัมมายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด รูปายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอรูปกานัง อุปปัชชันตานังเตสัง ธัมมายตนัง อุปัชชติ โนจะเตสัง รูปายตนัง อุปัชชติ สรูปกานัง อุปปัชชันตานังเตสัง ธัมมายตนัง อุปัช
จะ
ธัมมายตนันจะ อุปัชชติ รูปายตนันจะ อุปัชชติ บุคคลที่รูปะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด ธัมมายตนะกำลังเกิด แต่รูปายตนะไม่ใช่กำลังเกิด แก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีรูปะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด ธัมมายตนะก็กำลังเกิด รูปายตนะก็กำลังเกิด
ต้องทำ
องค์ธรรมของ สันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทัคขณสมังคี ของอรูปาวจระปฏิสนธิจิตสี่ เจตสิก30 และปุถุชนสี่ ผลเสกขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ อสัญญสัตตภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทัคขณสมังคี ของปัญจโวการะปฏิสนธิจิต15 เจตสิก35 กัมมชกลาป374 ชีวิตนวกะกลาปที่เกิดในขณะแรก องค์ธรรมของ สังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
สาธุ
สาธุค่ะ
ดีมาก มีแต่คนเก่งๆห้องเนี้ย มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้น ต่อไปใครต่อไปตาใคร ตาใคร โยมสุมาลีแล้วใครต่อ โยมตุ๊กตาหรือโยมแอนนา
โยมก่อนค่ะ
โยมใครโยมแอนนาน่ะ
ค่ะ
มาดูคู่นี้กันหน่อยนะ เป็นปัจจนิกปัจจนิก ปัจจนิกเดี๋ยวแป๊บนึง ปัจจนิก สันนิษฐาน สันนิษฐานอะไรไม่ใช่กำลังเกิดเนี่ย
รูปาไม่ใช่กำลังเกิดค่ะ
ไม่ใช่กำลังเกิดมีองค์ธรรมกี่ชุดอะไรบ้าง
สองชุดค่ะ คือกับ
คือ
ตายกับเกิดไม่ได้ค่ะ
เกิดไม่ได้ที่ภูมิไหน
อรูปภูมิค่ะ คืออรูปขาเกิดค่ะ
อรูปเกิด สังทยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่อะไรกำลังเกิด
ธรรมากำลังเกิดค่ะ
กำลังเกิดท่านที่สองล่ะ
ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิดค่ะ
ก็ไม่ใช่กำลังเกิดเมื่อเราไปดูที่สันนิษฐาน ธรรมากำลังเกิดมีไหม
มีค่ะ
มีที่ไหน
อรูปขาเกิดค่ะ
เกิดดึงไป สังทยะท่านที่สองต้องการองค์ธรรมที่
ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิด
ไม่ใช่กำลังเกิดมีองค์ธรรมไหม
มีค่ะ
มีคือ
สังจะค่ะ
ถึงจะจบเลยนะ จบเลย รูปแบบการวิสัชนานะเราทราบอยู่แล้วนะถ้าจับคู่กับธรรมมาก็
ธรรมา
ใช่ไหม ถ้าจับคู่กับธรรมมานี่ต้องทำใจแล้ว <laughs> ต้องออกชื่อคนเดียว
ค่ะ
อ่านเลยสิใช่ไหมเพราะรู้นะ
ค่ะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะรูปายตนังนุปัชชติ ตัสสะธัมมายตนังนุปัชชติติ รูปายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด ธัมมายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อรูปกานังอุปปัชชันตานังเตสัง รูปายตนังนุปัชชติ โนจะเตสังธัมมายตนังนุปัชชติ สัพเพสังจวันตานังเตสัง รูปายตนัญจะนุปัชชติ ธัมมายตนัญจะนุปัชชติ บุคคลที่รูปะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด รูปายตนะไม่ใช่กำลังเกิด แต่ธัมมายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายเหล่านั้น รูปายตนะ ไม่ใช่กำลัง รูปายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ธัมมายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่ เจตสิก30 และปุถุชนสี่ ผลบุคคลสี่ ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของจุติจิต19 เจตสิก35 กัมมชรูปชีวิตนวกกราบที่ดับครั้งสุดท้าย องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุ ต่อไปนะต่อไปนี่คู่สุดท้ายนะ คู่สุดท้ายโยมตุ๊กตา
เจ้าค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โยมตุ๊กตา สบายโยมตุ๊กตานะ <laughs> สันนิษฐานอะไรไม่ใช่กำลังเกิด
ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิดเจ้าค่ะ
เนี่ยใครไม่เกิดนั่นเนี่ย ธรรมาไม่เกิดมันก็ต้องมีแต่คนตาย
คนกำลัง ตายเจ้าค่ะ
และถ้าธรรมายังเกิดไม่ได้ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิดอายตนะอื่นหน้าไหนใครจะกล้าเกิด รูปากำลังเกิดจึงมีไม่องค์ธรรม
ไม่มีเจ้าค่ะ
นี่และถ้าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบว่าไงนะโยมตุ๊กตา <laughs> อนุญาตให้อ่านอนุญาตให้อ่าน <laughs> มีอะไรอ่านหรือเปล่า <laughs>
ไม่มีเจ้าค่ะไม่ได้จดเอาไว้เจ้าค่ะ
เลยเดี๋ยวก็ถามว่าเรียนกับใครเนี่ยนะ เรียนกับใครเนี่ยมันตอบไม่ได้นะว่าเรียนกับ อาตมาเนี่ยอาตมามีวิธีการเช็คนะ เรียนจริงหรือเปล่าลองว่าที่
ค่ะ ใช่ต้องบอก signature ของพระอาจารย์คืออะไร
<laughs> นี่แหละอามันตาว่าไงนะ ใช่ไหม
เมื่อ
อะไร
ท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกไปเป็นคำตอบของท่อนที่
ไม่มีไปไม่มีไป
ก็ต้อง
ไปไหน
เมื่อท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมของสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น
ก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับมีเดียวกันกับนี่นะ
ก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับ สันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น
อ่านเลยทีนี้อ่านเลยสังจะ
ยัสสะวาปนะธัมมายตนังนุปัชชติ ตัสสะรูปายตนังนุปัชชติติ หรือว่าธัมมายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด รูปายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของ
สันนิฐานบท
องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้ายสาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการเจ้าค่ะ
จบเลยนะ จบเลยนะสำหรับวันนี้นะ